ผมวีระ ฤกษ์วาณิชย์กุลครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมครับ ในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้นะครับทางจังหวัดนครพนมก็เป็นห่วงในเรื่องของการสัญจรไปมานะครับการใช้ถนนนะครับก็ขอความกรุณาทุกท่านนะครับช่วยกันนะครับเป็นหูเป็นตาโดยเฉพาะด่านครอบครัวด่านชุมชนเนี่ยสำคัญสุดนะครับ วันนี้ 31 ธันวาอาจจะมีการดื่มการสังสรรค์กันนะครับก็ขอให้พิจารณาความปลอดภัยเป็นหลักนะครับถ้าดื่มแล้วนะครับอย่าได้ใช้รถใช้ถนนเลยนะครับก็ขอให้ดื่มอยู่ในบริเวณที่สมควรนะครับถ้าจำเป็นต้องใช้รถใช้ถนนจริงๆก็ให้บุคคลที่ไม่ดื่มนะครับเป็นคนพาไปนะครับ ในช่วงนี้ถ้าพบเห็นนะครับบริเวณใดที่ดูแล้วไม่ปลอดภัยนะครับถนนหนทางแสงสว่างไม่พอป้ายบอกป้ายเตือนไม่พอเนี่ยแจ้งมาที่จังหวัดได้เลยนะครับผ่านมาที่ปภ.ก็ได้ที่ท่านนายอำเภอก็ได้นะครับเรามีเจ้าที่ 24 ชั่วโมงจะเข้าไปจัดการปัญหาที่เห็นให้นะครับในช่วงโอกาสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับก็ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับโดยเฉพาะองค์พระธาตุพนมนะครับได้ประทานพรให้ท่านและครอบครัวนะครับมีความสุขมากๆนะครับมีความเจริญในที่การงานสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับร่ำรวยร่ำรวยครับสวัสดีครับ